สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เรียนรู้จากจีน หรือขายชาติให้จีน อู่ฮั่น กว่างโจวโมเดล สยบโควิด เจ็บแต่จบ การประเมินตัวเลขผู้ป่วยโควิดอาจทะลุ สามหมื่น รายต่อวัน ถ้าทุกฝ่ายยังไม่เคร่งครัด ไม่สนใจปฏิบัติตามมาตรการการล็อกดาวน์และเคอร์ฟิวของศบค ใน สิบสาม จังหวัด ขณะที่ตัวเลขรายวันยังเฉลี่ยทะลุหมื่น โดยมีผู้เสียชีวิตกว่าร้อยคนติดต่อกันมาหลายวัน และตัวเลขยังไม่มีแนวโน้มจะลดลง จึงมีแนวคิดที่เข้มข้นขึ้นมาบังคับใช้ คืออู่ฮั่นโมเดล ตามข้อเสนอนายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข และกว่างโจวโมเดล จากประเทศจีน โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิติ ศรีแสงนาม ผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจระหว่างประเทศ คณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อหวังสยบโควิด แต่อาจต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดของคนไทย จึงเป็นเรื่องที่จะต้องรับรู้ไปพร้อมกัน หากรัฐบาลหยิบมาใช้สำหรับอู่ฮั่นโมเดล ใช้เวลาล็อกดาวน์ เจ็ดสิบหก วันแบบเข้มข้น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ควบคุมสถานการณ์ได้ ด้วยการจำกัดการเดินทาง คือห้ามเข้าและออกจากเมือง แม้แต่การเดินทางเพื่อพบแพทย์หรือการรักษาก็ไม่สามารถทำได้ กรณีที่อนุญาตให้เข้าหรือออก คือการขนส่งอาหารสด ซึ่งรถยนต์ขนส่งต้องมีใบอนุญาตทั้งนี้เมื่ออู่ฮั่นปิดเมืองภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ทำให้ประชาชนไม่สามารถอพยพออกจากพื้นที่ได้ ห้ามใช้รถยนต์ส่วนตัว ยกเว้นที่ได้รับอนุญาตเป็นพิเศษจากรัฐ ปิดขนส่งมวลชนส่วนใหญ่ พื้นที่ส่วนใหญ่ ประชาชนออกจากบ้านได้ เฉพาะเมื่อต้องการซื้ออาหารและยา แต่ไม่ได้กำหนดความถี่ในการออกจากบ้าน ขณะที่บางพื้นที่ของเมือง อนุญาตให้สมาชิกครอบครัวออกจากบ้านได้ครั้งละหนึ่งคน ทุกๆสองวันเท่านั้น กำจัดกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ปิดร้านค้าทุกประเภท ยกเว้นประเภทที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิต ได้แก่ร้านอาหาร ซูเปอร์มาร์เก็ต ตลาด ร้านขายยา ปิดสำนักงานและโรงงานทุกประเภท เว้นแต่โรงงานที่ผลิตสิ่งจำเป็น เช่น อาหาร ยาการดูแลประชาชน เจ้าหน้าที่มีหน่วยเคาะประตูบ้าน ตรวจสุขภาพเชิงรุกทุกหลังคาเรือน หากพบผู้ป่วยจะถูกแยกไปกักตัวทันที สร้างโรงพยาบาลสนามอย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับผู้ป่วยที่ถูกคัดแยกมาให้ทันท่วงที ร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยี เช่น อาลีบาบา เทนเซ็น พัฒนาแอปพลิเคชัน ภายในแอปผู้ใช้จะต้องตอบแบบสอบถามถึงอาการทางร่างกาย เช่น มีไข้ เจ็บคอหรือไม่ การกรอกประวัติการเดินทางเพื่อเช็คความเสี่ยง จากนั้นผู้ใช้จะได้รับ คิว อาร์ Code ระบุเป็นกลุ่มเสี่ยงระดับสีใด แดงเหลืองและเขียว หากเป็นสีแดงจะต้องกักตัว สิบสี่ วัน สีเหลืองกักตัว เจ็ด วัน โดยร้านค้าที่ยังเปิดอยู่จะตรวจสอบ คิว อาร์ Code นี้ก่อนลูกค้าเข้าร้าน หากเป็นกลุ่มสีแดงหรือเหลืองจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้า ระดมเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครช่วยกระจายอาหารยาและอุปกรณ์ตรวจเชื้อตามบ้านเรือน หากคนในบ้านเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ไม่สามารถออกจากบ้านได้ ผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า จะถูกส่งจากโรงพยาบาลตรงไปยังศูนย์จัดฌาปนกิจทันที ไม่อนุญาตให้จัดงานศพ ญาติผู้เสียชีวิตจะได้รับแจ้งให้มารับเถ้ากระดูกเพื่อประกอบพิธีในภายหลัง ใช้ประโยชน์จากระบบกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ล้ำสมัย ทำให้จีนสามารถระบุตัวผู้ที่ฝ่าฝืนกฎห้ามออกจากบ้านและแจ้งเตือนได้ทันที รวมถึงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจตราอยู่เสมอ รวมทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคารจะขอตรวจ คิว อาร์ Code ของผู้พักอาศัยอพาร์ตเมนต์บางแห่งก่อนเข้าและออกอาคารขณะที่กว่างโจวโมเดลเริ่มใช้มาตรการล็อกดาวน์ปิดเมืองทันที เมื่อพบผู้หญิงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีรายแรก ติดเชื้อเดลต้า เร่งตรวจเชิงรุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อ เจ็ด วัน ต่อสัปดาห์ตลอดเวลา บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดไม่เลือกปฏิบัติ จัดการกับผู้ละเมิดกฎกติกาอย่างจริงจัง จัดหาอาหารและสิ่งของจำเป็นส่งกำลังบำรุงให้ประชาชนไม่ขาดแคลนผ่านระบบมินิแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ แม้ทุกคนในพื้นที่จะไม่สามารถออกนอกที่พักอาศัยได้ ยกเว้นกรณีที่ได้รับอนุญาต เร่งฉีดวัคซีนให้มากที่สุด และเมื่อเปิดเมืองก็ยังบังคับการ Social Distancing จนทั้งเมืองปลอดเชื้อ จึงเริ่มผ่อนคลายการทำ Social Distancing ใช้ เอ ไอ จี พี เอส คิว อาร์ Code มินิแอปพลิเคชัน ในการบ่งชี้พื้นที่เฝ้าระวัง บ่งชี้ว่าใครสามารถเดินทางได้หรือไม่ได้ และได้แค่ไหน รวมทั้งเฝ้าระวังว่ามีใครละเมิดกฎกติกาหรือไม่ มีการวางแผนเผชิญเหตุอย่างชัดเจน รัดกุม รอบด้าน ทั้งเรื่องมาตรการ กำลังคน อุปกรณ์และงบประมาณ เพื่อให้ประชาชนเชื่อใจ และมั่นใจว่ารัฐบาลสามารถจัดการกับปัญหาได้ อย่างไรก็ตาม ทั้งสองโมเดลแม้จะประสบความสำเร็จกำจัดโควิด แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด ไม่ว่าโดยเฉพาะอาการบาดเจ็บทางจิตใจของผู้คน หรือมีคนพิการเสียชีวิต ขาดอาหารและน้ำ หลังจากญาติพี่น้องถูกแยกตัวไปกัก ไม่นับสัตว์เลี้ยงต่างๆ ที่ได้รับความเสี่ยงไปเพราะไม่มีคนดูแล รวมทั้งความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจที่คาดว่าจะรุนแรง หากสถานการณ์โควิดของไทยยังไม่ดีขึ้นจึงต้องดูว่าผู้มีอำนาจจะกล้าตัดสินใจหรือไม่ก่อนที่ทางการจีนจะล็อกดาวน์เมืองอู่ฮั่นที่โควิดแพร่ระบาดแล้วนอกจากโรงพยาบาลที่เปิดดำเนินการรองรับผู้ป่วยแล้วจีนยังสร้างโรงพยาบาลรองรับผู้ป่วยโควิดสองแห่งคือ หนึ่ง โรงพยาบาลหัวเฉินซานรองรับได้ หนึ่งพัน เตียง สอง โรงพยาบาลเหลยเฉินซานมีขนาดใหญ่กว่าคือรองรับได้ หนึ่งพันสามร้อย เตียงทั้งสองแห่งออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้ป่วยโควิดใช้เวลาก่อสร้างแล้วเสร็จเพียง สิบ วันส่วนบุคลากรแพทย์ระดมกันมาจากเมืองอื่นๆเข้ามาในเมืองอู่ฮั่นดูแลผู้ป่วยโควิดพร้อมทั้งตรวจหาแบบปูพรมรวมถึงทำการวิจัยผลิตวัคซีนฉีดทันทีให้ประชาชนจนสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เบ็ดเสร็จ ส่วนที่ไทยมีรัฐบาลเอาแต่คิดจะขายชาติกันลูกเดียวไม่ได้เรียนรู้อะไรจากจีนเลยไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือจากจีนทั้งที่ผ่านมารัฐไทยซื้ออาวุธจากจีนหลายแสนบาทมาจอดทิ้งไว้มากมายพอหมดอายุก็ปลดระวางเป็นเศษเหล็กนอกจากนี้ยังปล่อยให้สินค้าจีนเข้ามาตีตลาดในเมืองไทยจนคนไทยแข่งขันไม่ได้ต้องล้มละลายตายจากไปกันมากมาย นอกจากนี้ยังมีประเด็นสิทธิพิเศษให้นายทุนจีนเข้ามาลงทุนกดขี่แรงงานไทยและต่างด้าวระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก อี อี ซี แก้กฎหมายให้ถือครองที่ดินได้ถึง เก้าสิบ ปีปล่อยให้นายทุนจีนปิดกิจการแล้วชักดาบเงินค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงานมาตอนนี้โควิดระบาดอย่างหนักแต่รัฐบาลไทยเอาแต่สั่งนำเข้าวัคซีนคุณภาพต่ำจากจีนเข้ามาในราคาแพงมีหมอระดับสูงหลายคนเป็นเซลแมนคอยโฆษณาขายวัคซีนจากจีนให้คนไทยล่าสุดวันที่ หก กรกฎาคมรัฐบาลอนุมัติเงินสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวค หกพัน ล้านบาทไม่มีการขอความช่วยเหลือใดๆจากจีนและจีนก็ไม่ได้หยิบยื่นความช่วยเหลือใดมาให้ญี่ปุ่นบริจาควัคซีนให้ไทย หนึ่งล้านห้าหมื่น โดส จนตอนนี้โควิดแพร่ระบาดคนไทยตายไปเป็นใบไม้ร่วงไม่รู้ว่าพวกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยยังมีชีวิตอยู่หรือไม่เพราะเคยยึดทำเนียบรัฐบาลอ้างว่าเพื่อกู้ชาติบัดนี้รัฐบาลประยุทธ์กำลังขายชาติไทยกันอย่างเอิกเกริกแล้วแต่ไม่เห็นสาวกเสื้อเหลืองทั้งหลายโผล่หัวออกมายึดทำเนียบรัฐบาลเพื่อกอบกู้ชาติไทยกันเลย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์และประกายไฟ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ